นี่เราต้องเอาให้อยู่ให้ได้นะ เนี่ยฮะการทำลายชุดนี้นะฮะ นะครับตัวนี้ส่วนใหญ่แล้วจะเจอวัยอ่อนวัยเด็กเลยนะฮะ สวัสดีครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมอยู่ที่แปลงข้าวโพดเมล็ดพันธุ์นะฮะตอนนี้อายุอยู่ประมาณ10วันนะครับหรือประมาณ 7-8 ใบข้าวโพดนะฮะสิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือการ พ่นสารเคมีป้องกันกำจัดหนอนนะครับเป็นสิ่งสำคัญมากเลยนะเพราะช่วงนี้ฝนฟ้าเบาลงแล้วนะฮะนะครับในเขตของภาคกลางเนาะนะครับดังนั้นนะฮะจัดโปรแกรมในการพ่นได้เลยนะฮะชุดนี้นะฮะปกติการพ่นสารป้องกันกำจัดหนอนตัวนี้นะฮะจะพ่นนะครับอยู่โดยค่าเฉลี่ยของเขตทางภาคกลางภาคตะวันตกอยู่ประมาณ13ครั้งนะฮะ13ครั้งนะครับนะฮะโดยปกติเราเซตไว้เลย53ครั้งใน13ครั้งนี้นะฮะนะครับโดยปกติก็จะพ่นป้องกันกันทุกๆ5วัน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 จัดโปรแกรมพ่นนะฮะซึ่ง เหตุผลนี้เป็นการพ่นแบบป้องกันคุมไว้ป้องกันไว้นะฮะแต่ยังไงก็ตามนะสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะขอแนะนำกับเพื่อนๆทุกๆคนก็คือการหมั่นเข้าไปตรวจสอบว่าหนอนในแต่ละช่วงในช่วงแต่ละอายุนั้นเนี่ยนะครับมันกัดกินใบนะมันเยอะไหมขนาดไหนเราไปนับดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์นะฮะถ้าเจอการกัดกินนะฮะนะครับอยู่ประมาณตั้งแต่ 5% ขึ้นไปอะไรประมาณนี้เนาะเราต้องเร่งพ่นยาตัวนี้เข้าไปเนาะถ้าเกิดพอพ่นไปแล้วเราสังเกตดูว่าเฮ้ยมันดูไม่อยู่เราต้องเปลี่ยนตัวยาเนาะสลับตัวยาเพราะว่าป้องกันในส่วนของหนอนมันดื้อยานะฮะดื้อยาดังนั้นเนี่ยสิ่งสำคัญเรื่องขององค์ความรู้นะฮะสำคัญมากๆเลยนะครับว่ายาป้องกันกำจัดหนอนเนี่ยจริงๆมันมีทั้งสัมผัสแล้วก็ ดูดซึมนะครับดังนั้นเนี่ยเราไปดูเลยนะครับว่ายาตัวไหนที่ในอดีตเราเคยใช้แล้วมันได้ผลนะฮะอย่างเช่นผมเองนั้นเนี่ยเคยเราใช้เล็กๆต้นเล็กๆเนี่ยผมจะแนะนำว่าโอเคต้องพ่นอีมาเมกตินเข้าไปเนาะดูอีมาเมกตินไปสัก2รอบนะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับต่อไปก็อาจจะพ่น ยาที่มันแรงกว่านี้นิดหนึ่งสักครั้งหนึ่งแล้วก็มาใช้อีมาเมกตินอีกรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้นะฮะสลับกันไปนะฮะดังนั้นเนี่ยสำคัญมากๆเลยครับการอนุบาลช่วงอายุอนุบาลข้าวโพดช่วงนี้นะครับนะฮะต้องเอาให้รอดให้ได้นะฮะนะครับ อย่าประมาทนะครับเพราะถ้าเกิดเราตรงนี้เนี่ยไม่รอดเนี่ยพอเรารุ่นต่อไปเนี่ยรุ่นประมาณ20วัน30วันมันจะหนักขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพื่อนนะฮะอย่าประมาทนะครับเรื่องของหนอนนะครับ แล้วเดี๋ยวข้างหน้านะฮะผมจะพาเพื่อนๆเนี้ยไปคุยกับเกษตรกรที่ เอาหนอนอยู่เมื่อ2ปีที่แล้วนะคนอื่นเขาเรียบตายกันทั้งหมดเลยแต่เกษตรกรท่านนี้เอาหนอนอยู่ครับจะเป็นท่านไหนนะเดี๋ยวเจอกันแล้วผมจะบอกว่าคือใครนะครับผมไปเจอกันคลิปหน้าครับวันนี้สั้นๆบ๊ายบาย รุ่นต้นเล็กนะครับ